ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านป.รุ่งเรืองเชียงกง วันนี้ก็NISSAN FRONTIER ตอนเดียวรถเข้าไร่เข้าสวนผมบอกเลยนะว่าห้ามพลาดเลยนะคันนี้เครื่องเป็น TD27 นะครับ TD27 ฝาขาวปั๊มสายใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับนี่นะ รถคันนี้จดปี 47 นะครับจดปี 47 นะ นี่ สีตัวรถเป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินสภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับดูแล้วไม่ได้น่าเกลียดนะครับรถก็พร้อมใช้งานเลยนะรถคันนี้แอร์เย็นมาก นี่ แอร์เย็นมากเลยนะ ลูกน้อง test แล้วว่าแอร์เย็นมากนี่นะครับ นี่สภาพโดยรวม อันนี้ฝั่งด้านซ้ายนะครับฝั่งด้านซ้ายข้างคนขับนะ ฝั่งด้านซ้ายข้างคนขับสีก็พอได้นะครับถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะสีพอได้ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ฝั่งด้านซ้ายข้างคนขับ สภาพ นี่ ยางก็เหลือใช้ทั้ง4เส้นนะครับยางเหลือใช้ทั้ง4เส้นส่วนยางนี้เป็นยาง 215/70 ขอบ 15นะครับ215/70 ขอบ 15นะสำหรับลูกค้าหรือว่า FC ท่านไหนหาเข้าไร่เข้าสวนถามกันมาเยอะว่า Frontier มาตอนไหนสาย Frontier คือห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะเดี๋ยวผมเปิดราคาเอาใจ FC แบบสุดๆแล้วก็เอาใจสุดๆอีกทีรอบนึงเลย เปิดราคาคันนี้ไปสายไม่แน่นอน1,000,000%เพราะผมจะเปิดราคาแบ่งปัน FC นี่ อ่ะได้แล้วอันนี้ฝั่งด้านหน้า ด้านหน้านะครับนี่ ด้านหน้าจะประมาณนี้ ผมได้มาสภาพนี้ก็ตามสภาพนี้เลย เล่มเอกสารชุดโอนทุกอย่างครบนะครับย้ำครบอยู่กับผมนะครับครบนะ ครบแล้วห้ามเลิกนะครับ นี่ ครบแล้วห้ามเลิก ก็จะมีสีการใช้งานมาบ้างนะครับนี่นะมีสีฝากระโปรงที่เป็นรอยเปิดมาบ้างนะครับ นี่ แต่รถในเล่มแจ้งเป็น2สีสีน้ำเงินกับสีดำนั่นแหละแต่ว่าตัวรถเป็นสีน้ำเงิน นี่นะครับสภาพรถพร้อมใช้งานเลย อันนี้ฝั่งด้านหน้าใครหาเข้าไร่เข้าสวนอยู่ก็ห้ามพลาดนะครับ เอกสารทุกอย่างครบฝั่งด้านขวา ฝั่งคนขับบ้างนะครับฝั่งด้านขวาฝั่งคนขับบ้าง นี่ ฝั่งด้านขวาฝั่งคนขับสภาพก็จะประมาณนี้ ย้ำ FC นะครับสำหรับลูกค้าบางท่าน อยากได้เร็ว โทรให้ไวนะครับอยากให้เร็วโทรให้ไวเลยนะ นี่ เข้าไร่เข้าสวน กระจกเป็นกระจกมือหมุนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ฝั่งด้านซ้าย ดูโดยรวมคันนี้คือรถพร้อมใช้งานนะครับ รถคือพร้อมใช้งานเลยสภาพโดยรวมพร้อมใช้งาน เข้าไร่เข้าสวนส่วนมาก แกใหม่เด้อ แกใหม่ขนเข่าแกมัน บางทีเราไปเช่ารถเขามากเช่ารถเขามากไม่มีรถตัวเอง ลองคำนวณดูต่อปีนะว่าเช่ากี่บาทแล้ว กี่บาทกี่บาทแล้ว นี่ ผมหาราคาแบ่งปัน FC สุดๆเลยคันนี้ นี่จะมีฝาท้ายนะครับที่ไม่สวย ผมแจ้งเลยว่ามีฝาท้ายที่ไม่สวย กับฝาไฟครอบท้ายนะผมไม่ได้มาด้วย นี่ผมแจ้งกันตามตรงเลย นี่ฝาท้ายที่ไม่สวย นี่ค้าขายผมชัดเจนมากนะ ผมชี้ชัดเจนมาก เดี๋ยวไฟครอบท้ายเนี่ย ผมเปลี่ยนให้ใหม่ นี่นะ ผมเปลี่ยนให้ใหม่เนี่ย ให้ลูกน้องถือมาละเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ไฟครอบท้ายนะครับ เดี๋ยวจัดให้ FC แบบสวยๆเลย กระบะเป็นกระบะแม็กไลเนอร์นะครับ มีแม็กไลเนอร์มาด้วย มีแม็กไลเนอร์มาด้วยนะครับ มีแม็กไลเนอร์มาด้วย สภาพรถก็ถือว่าพร้อมใช้งาน คัสซีก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะ ไม่ได้ถือว่าขี้ริ้วขี้เหร่นะ ก็ได้อยู่นะ รถตอนเดียวใช้งานก็สภาพประมาณนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลย ใครหาเข้าไร่เข้าสวน ถือว่าคันนี้น่าใช้ น่าใช้มาก ผมบอกเลยสียังปูดปาดขนาดเลยวะ สีนี่โคตรปูดปาดสมาร์ทโฟนเลย สีนี่ น้ำเงินจุลุยอยู่ สีอย่างปูดปาดเลยนะ นี่ ซับฝั่งขวา ซับฝั่งขวา กระจกมือหมุน ขึ้นลงปกตินะครับ มือหมุนขึ้นลงปกติเลย ซับฝั่งขวา ซับฝั่งขวาพอได้อยู่นะครับ สภาพไม่ได้น่าเกลียดนะ ถือว่าพอได้อยู่ยังมีมาเต็มอยู่ แล้วก็ซับฝั่งซ้าย ซับฝั่งซ้ายก็ได้อยู่นะครับ แต่มีรอยขาดขาดตรงนี้นะ ผมรีวิวผมชัดเจนมากนะค้าขาย ถ้าตัวไหนไม่ดีบอกลูกค้านะตอนนั้นเลย นี่นะครับ สไตล์การค้าขายของผมนะ นี่ เบาะ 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 เบาะมีรอยขาดอยู่นะครับ ตรงนี้ แต่เบาะได้เป็นเบาะหนังหุ้มใหม่นะ สีดำนี่นะครับ กับเจ้าของเดิมแล้วก็หุ้มมา นี่ นี่ ผมบอกเลยคันนี้น่าจะเป็นวัยรุ่นขับมาก่อนนะคันนี้ เพราะมันซิ่งเกินมี วัดรอบมาด้วย วัดบูทมาด้วย นี่ แต่วัดบูทน่าจะเป็นวัดบูทติดหลอกนะ ผมเปิดดูแล้วมันไม่ขึ้น นี่ สภาพภายใน เกียร์ก็เกียร์ซิ่งนะครับ เกียร์ไม่มีปัญหานะ5เกียร์เดินหน้า6เกียร์ถอยหลัง ผม test ทุกเกียร์แล้วไม่มีปัญหาย้ำ FC เลยนะครับว่าไม่มีปัญหาวงพวงมาลัยก็พอได้อยู่นะครับ ถือว่าสภาพไม่ได้น่าเกลียดนะ ไฟก็ออกปกตินะครับ ไฟหน้าไฟถอย ไฟเลี้ยวออกปกติ อ่ะลูกพี่ นี่สภาพภายในก็จะประมาณนี้ ให้ FC ดูเลยจะประมาณนี้ เดี๋ยว เปิดห้องเครื่อง นี่ เปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมยกห้องเครื่องขึ้น สีก็พอได้อยู่นะครับ ไม่ได้น่าเกลียดนะ นี่เห็นไหม ไม่ได้น่าเกลียดนะ พอได้ บางทีเปิดลงสตาร์ด้าคันนั้นไปลง Frontier นั้นไป 80,000 กว่าบาท ลูกค้าถามกันมาเยอะ แต่สภาพคันนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้เท่าคันนั้น แต่ผมจะเปิดราคาแบ่งปัน FC แบบเอาเร็ว ขายเร็ว ไปเร็ว ค่าเกียร์บ้างน้ำเนี่ย นี่เครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับทำความสะอาดนะเครื่องยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ ย้ำ FC เลย สภาพเครื่องยังได้นะ หรือว่าพวกกาวพวกฝาสูบอะไรยังเดิมอยู่เลยพวกน็อตฝาสูบอะไรยังเดิมเลยปั๊ม มาปกติ เครื่องขนาดนี้สภาพขนาดนี้ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าก่อนส่งรถลูกค้าทุกท่านน่ะผมจะล้างรถให้ตลอด ล้างทำความสะอาดให้ตลอด จังหวัดไหนอยากได้จะส่งได้ทุกจังหวัดนะครับย้ำ FC นะใครหาเข้าไร่เข้าสวน คันนี้ถือว่าครบมาก นี่สภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะครับดูสวยเลยแหละอ่ะลูกพี่ฟ้าโปร่งลงเทส จวด จวดได้เบิ้งที่ นี่ประมาณนี้ เอาฟ้าโปร่งลงไหมนะ มันลงมาสุดเอาเก็บดีๆ สภาพก็ถือว่ารถพร้อมใช้งาน เอาข้างไปมองน้ำก็ได้ เอาเข้าไปอีก ที่ปิดฝากระโปรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็โอเคอยู่นี่ สภาพรถคือพร้อมใช้งาน มากเลยนะครับ กับสภาพแบบนี้เครื่องขนาดนี้ประมาณนี้ นี่ ในเทสให้ดู อ่ะนี่เสียงท่ออย่างซิ่ง นี่ ซิ่งจัดซิ่ง ควันดำปกตินะครับควันไม่ขาวนะควันดำปกตินะ สภาพอย่างได้ ผมชอบปั๊มสายคือมันดูแลง่ายนะ ดูแลง่ายเวลาบางทีเราซ่อมมาอะไรก็ไม่แพง เอาพูดหลักความเป็นจริงนะครับรถพวกนี้เราใช้ไป4 ปี 5 ปีก็ต้องมีซ่อมมีอะไรบ้าง เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่บ้างแต่เรื่องอะไรนะสำหรับผมอ่ะผมจะบอกลูกค้าทุกท่านเลยเวลาซื้อเครื่องหรือว่าซื้อเกียร์หรือว่าซื้อรถกับผมอ่ะจะบอกตลอดเลยว่า หนึ่งถ้าซื้อขายกับผมปุ๊บนี่ บอกตรงๆเลยว่า ลูกค้าสามารถสั่งอะไหล่ผมได้เรื่อยๆนะผมมีอะไหล่ support ให้ลูกค้าตลอดแบบลูกค้าซื้อรถกับผมไปผมคิดราคาให้ลูกค้าพิเศษไม่ใช่ราคาแบบโอเวอร์เกินไปใช้ราคาแบบแบ่งปัน FC แบบสุดๆผมจะเป็นนิสัยอย่างนี้ซื้อขายกับผมง่ายชัดเจนนะครับผมเป็นคนชัดเจนมากในการค้าขาย และที่สำคัญรถคันนี้จัดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับย้ำ FC ว่าจัดส่งได้ทุกจังหวัดแต่ถ้าภาคอีสานเราจะส่งได้แต่ถ้าเป็นเหนือกลางใต้ก็จะมีค่าสไลด์เพิ่มนิดหน่อยนะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับเอาให้ไวคันนี้เอาไป 59,000 บาท ลองดู 59,000 บาทเล่มเอกสารชุดโอนทุกอย่างอยู่กับผมครบนะครับภาษี 66 เพิ่งขาดไปย้ำ FC เลย 59,000 บาทเบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ 0809197704 0849549907 ย้ำอีกรอบนะครับ 0809197704 0849549907 แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าชอบถามว่าทำไมไม่เห็นคันนี้ทำไมคันนี้จะคือขายเร็วแท้ไปเร็วแท้คือบ่ท่านเขาและอย่าลืมทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองเชียงกงอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างเวลาผมลงคลิปไปใหม่ๆลูกค้าจะได้เห็นรถเลยบางทีมีงบเท่านี้มีงบเท่านี้โทรมาคุยกับผมผมหารถให้ได้เสมอ ขอบพระคุณ FC มากขอบพระคุณทุกกำลังใจขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ